สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่าน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ในการเริ่มต้นทำงาน ขอกำลังและสันติสุขจากพระเจ้าดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่าน ในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องอยู่ใน2ซามูเอลบทที่5นะครับ นี่เป็นครั้งที่3ที่ดาวิดได้รับการเจิมตั้งเป็นกษัตริย์ ครั้งแรกที่เราได้เห็นก็คือเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์อย่างลับๆจากซามูเอลนะครับครั้งที่2เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ของเผ่ายูดาห์และครั้งที่3นะครับในที่สุด ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอลนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ดาวิดมีพระชนมายุถึง30พรรษาเมื่อเขาได้เป็นกษัตริย์นะ ครองราชย์อยู่40ปีนะครับครองราชย์ทั้งอิสราเอลและก็ยูดาห์ถึง33ปี มีราชโอรสมากมายนะครับที่ประสูติในเยรูซาเล็ม ถ้าเราอ่านตามพระวจนะของพระเจ้ามีมากมายนะครับมีหลายพระองค์เลยแล้วก็ในบทที่3ที่ผ่านมาที่เกิดใน เฮโบรนก็มีอีกตั้ง6พระองค์นะครับมีมากมาย จากนั้นดาวิดก็ได้โจมตีและขับไล่คนฟิลิสเตียตั้งแต่กิเบโอนจนถึงเกเซอร์ จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับพระพรที่ได้รับจากชีวิตของกษัตริย์ดาวิดมีอยู่3ประการด้วยกันประการที่1คือดาวิดได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ อะไรก็ตามที่มาจากพระเจ้านั้นจะมั่นคงและก็จะปลอดภัยแต่ถ้ามาจากมนุษย์นั้นจะไม่มั่นคงและไม่ปลอดภัย สิ่งที่เราได้เห็นก็คือดาวิดได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้านะครับเป็นกษัตริย์ดาวิดจึงมั่นคงและก็ปลอดภัย สิ่งที่เราได้เห็นจากชีวิตของดาวิดก็คือเขาให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตดาวิดนะครับในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าดาวิดนั้นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะพระเจ้าสถิตกับเขา ย้อนกลับมาดูในชีวิตของเราทั้งหลายนะครับว่าในยอห์นบทที่15ข้อที่5ว่าเราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมาถ้าขาดจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ชีวิตของดาวิดนั้นติดสนิทกับพระเจ้าอยู่ทุกเวลาและชีวิตของดาวิดนั้นเติบโตเกิดผลและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เราอยากจะให้ธุรกิจหน้าที่การงานในชีวิตของเรานะครับได้รับพระพรจากพระเจ้าเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตประการที่2ก็คือดาวิดอธิษฐานเป็นอันดับแรกในการทำงานไม่ว่าเขาจะออกไปรบหรือจะทำอะไรก็ตามดาวิดนั้นทูลถามพระเจ้า นะครับดาวิดไม่ได้ทำตามใจตนเองอยากจะออกไปรบหรืออยากจะไปทำอะไรแต่ดาวิดนั้นอธิษฐานทูลขอการทรงนำจากพระเจ้านั่นทำให้เราได้เห็นว่าดาวิดนั้นทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าและไม่ได้ทำตามใจตัวเองชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะครับเราต้องอธิษฐานเป็นอันดับแรกก่อนที่เราออกจาก จะไปทำงานนะครับก่อนที่เราจะไปสอนก่อนที่เราจะไปทำธุรกิจนะครับเราอธิษฐานของการทรงนำจากพระเจ้าเป็นอันดับแรกและในวันนั้นจะผ่านไปด้วยดีด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ประการที่3นั่นก็คือดาวิดอดทนรอคอยพระสัญญาของพระเจ้า ดาวิดไม่ได้รีบร้อนใจร้อนแต่ดาวิดนั้นอดทนมาก อดทนนะครับและก็พระเจ้าทรงนำเขาเป็นกษัตริย์ดาวิดไม่ได้รีบร้อนจนอยากจะฆ่ากษัตริย์ซาอูลแล้วเขาอยากจะเป็นกษัตริย์ไม่ใช่แต่ดาวิดนั้นมั่นใจนะครับในพระสัญญาของพระเจ้าที่มาจากซามูเอล และเขาก็ได้เป็นกษัตริย์จริงนะครับพระเจ้าทรงสถาปนาเขาเป็นกษัตริย์และเขาก็จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนี่คือแบบอย่างจากชีวิตของดาวิดนะครับก็ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังและอวยพรให้กับพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับ ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตจะทำสิ่งใดก็ตามเราอธิษฐานของการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและที่สำคัญคือเราต้องอดทนนะครับรอคอยพระสัญญาของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เราเข้ามา ด้วยใจที่ทอม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการพระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูนหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูนนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป แม้ในวันมืดมนพระองค์ทรงเป็นบทเพลง เราเข้ามา ด้วยใจที่ทอม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการ พระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูนหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูนนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนในยามสิ้นหวังพระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระ หัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง ยามเผชิญความกลัว เรานมัสการ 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 ยามมีอันตรายเรานมัสการ เรานมัสการ เรานมัสการทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนในยามสิ้นหวังพระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง